ตัวกันฟ้านะครับของสายดิน ของผมนะครับ เป็นสาย THW นะครับ
แท่งกราวนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เอาตัวที่ 2 เมตรนะครับ ตัวยาวๆนะครับ มาตอกดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Yut Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพา มาดู ตัวกันฟ้านะครับของ สายแผงโซล่าเซลล์นะครับ ที่เป็นไฟ dc นะครับ นี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับ เป็นไฟ dc นะครับ ก็จะมีบวกและลบนะครับ นี่นะครับสายดิน ของผมนะครับ เป็นสาย THW นะครับ เบอร์ 10 นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ขั้นต่ำเบอร์ 10 นะครับ นี่นะครับ ตัวของผมนะครับ กันฟ้านะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ดีนะครับ ถ้าผมไม่ติดตั้งนะครับ ตัว charger ของเรานะครับเพา MR 60 แอมป์ของผมนะครับ มันจะตัดนะครับ เวลาฟ้ามา ผ่าใกล้ๆนะครับ เครื่องผมก็ตัดนะครับ นี่นะครับ แก้ปัญหานะครับ ป้องกัน อุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่กี่บาทนะครับ สายของผมนะ10 เมตรนะครับ ผมใส่มา THW นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ยี่ห้อของ สายนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โฟกัสไม่ได้นะครับ ไปดูด้านนอกก็ได้นะครับ นี่นะครับ ขั้นต่ำนะครับ 10 สแควร์มิลนะครับ สาย THW นะครับ ตัวนี้ก็ แท่งกราวผมนะครับ ผมฝังดินไปเลยนะครับ แท่งกราวนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เอาตัวที่ 2 เมตรนะครับ ตัวยาวๆนะครับ มาตอกดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้ 1 เมตรนะครับ แท่งกราวประมาณ 1 เมตรนะครับ เมื่อฟ้า ใกล้ๆนะครับ ฟ้าผ่าใกล้ๆ ก็จะทำให้เครื่องเราตัดเหมือนเดิมนะครับ เครื่องชาร์จเรานะครับ ตัดเหมือนเดิมนะครับ เราก็ควรใช้ตัวยาวๆนะครับ เพื่อกระจาย แรงดันที่มาจากแผงนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ และกดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ